ไงขอเลยว่ามาเลย
ขอให้ถูกต้องไม่ถูกรังแก
อ๋อ อันนี้ม็อบเชียร์เยอะให้ความเป็นธรรมเนาะ
ลูกศิษย์ผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ
โอเค โอเคเชียร์ไปว่าให้กำลังใจนะ โอ้ย ยุติธรรมมันต้องไปศาลเนาะแต่เอาความเป็นธรรมมาที่เราสามารถที่จะดูแลกันได้เนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วแต่ครับ
ขอความยุติธรรมที่ถูกต้อง
ยืนได้ตามสบายนะ โอเคไอ จะให้ผลสักประมาณ2 อาทิตย์
ค่ะ
นะเบอร์1567นะจดไป156แล้วก็โทรมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเลยเพราะว่า เราก็ขอเวลาสัก2 อาทิตย์เนาะ
แล้วเราจะมาฟังคำตอบนะคะ
โทรมาก็ได้1567
วันที่16นะคะ
ได้
ขอก่อนวันที่16ค่ะ
ได้ ครับครับโอเคเนาะขอบคุณครับ พี่น้องครับโอเค โอเคโอเคโอเคครับยินดีครับยินดีครับครับครับยินดี ครับ ผมชื่อปฏิกรนะปอปาโททงสลี
6นะคะ
นะ แล้วก็
56นะคะ
ไม่มีฮะแล้วก็เบอร์โทรก็1567 ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
ฉลองวันวิสาขะด้วยเนาะ
เดี๋ยวนะ ผมชอบคนลุกพูดแล้วขนลุกนะ พูดแล้วขนลุก ได้ครับได้